มื้อนี้ยายจะมาก่อให้เบิ่งเด้อ ก่อติบข้าวจ้า เริ่มต้นเป็นแนวใดเนาะ ลมมาก็แข็ง แข็งแบบว่าแข็งแรง แข็งแรง เอามา เอาเข้าให้ชิดๆกัน ยายตัดออกก่อน มันก็บ่ได้คราวเดียวล่ะเนาะ ใจเย็นเด้อจ้าเด้อ พันไป เอาไปเรื่อยๆเด้อจ้า จนกว่าสิรูน้อย รูน้อยส่ำนี้ก็ได้ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ น้อยกว่านี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อ เราก็เอา เอาเส้นจริงมาจ้า แล้วก็พันไป อันนี้สำหรับผู้หัดเด้อจ้าเด้อ ผู้เป็นแล้วก็เลื่อนผ่าน <laughs> เลื่อนผ่านได้จ้า ขออภัยเด้อจ้าเด้อ มันบ่ค่อยงาม เส้นมันยังบ่ทันได้นุ่มอยู่ ไส้เราก็เอาใส่แนวนี้โลดเด้อจ้า ไส้เราทาบไปเลย แล้วก็พันเลยจ้า ทีนี้เราก็ คี้คี้ออกจักหน่อยให้มันมีช่อง อันนี้ยายเฮ็ดเริ่มต้นให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ หากผู้อยากเรียน หากผู้อยากหัด โดนโดนก็จั่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง หมุนไปเลยจ้า สุดท้ายเราก็หันไว้ซะก่อน นี่ยายใส่น้ำไว้แล้ว เอาให้รูเหลือน้อยที่สุดเด้อจ้าเด้อ เอาส่ำนี้ก็ได้จ้า เอาส่ำนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราก็จั่งมาต่อใหม่ ต่อคือสิ ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ต่อจ้า ถ่ายให้เบิ่งอีก อันนี้มันยาวโพดเนาะ เอาแค่นี้ซะก่อนจ้า หวัดดีจ้า